สองคนนี้มานั่งทำอะไรบอกแม่สิ มานั่งทำอะไรกันทั้งคู่ พูดมา อ่ะขุนทองพูดก่อน ขุนทองมีอะไรจะบอกไหม มีอะไร พูดข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวใบเตยตามอีก พูดข้างล่าง พูดข้างล่างก็ได้ไม่ต้องขึ้นมา ใบเตย ใบเตยมีอะไรจะบอกแม่ไหม มองขุนทองใหญ่เลย ขุนทองมีอะไรครับ ขนมวันนี้อดครับลูกนะครับ ใบเตย มีอะไรจะพูดไหม บอกแม่สิ ใบเตยมีอะไรจะพูดไหม ทำหน้าให้มันแบบสบายใจสบายอกอะไรอย่างนี้ได้ไหมลูก มากันทั้งคู่ไม่รู้จะเอาอะไรจากแม่ เดี๋ยวแม่ต้องไปทำแผลน้องเงินก่อน น้องเงินไม่สบาย ต้องไปทำแผลน้องเงินก่อน ดูเถอะค่ะ ไม่รู้มานั่งกดดันอะไรแม่ทั้งคู่เลย เอาเถอะเนาะแต่แม่ต้องรีบไปทำแผลน้องเงิน น้องเงินเป็นแผลนะคะ ต้องทำแผลก่อน ยังนั่งกดดันนะแม่ก็มีสมุดวางไว้จดออเดอร์ ที่จะไว้จดออเดอร์เกี่ยวกับเรื่องทำขนมขายทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวแม่ไปทำแผลเงินก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำคลิปทำแผลน้องเงินให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยสองคนนี้กดดันมากจะกินขนมค่ะ ไปทำแผลกันดีกว่า ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็ต้องมาทำแผลนะคะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้เห็นกันนะคะ แผลของเจ้าเงินนะคะ เจ้าเงินเนี่ยชอบอยู่ข้างนอกแล้วก็โดนกัดโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทุกคนเห็น แล้วก็ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูตรงนี้นะคะ เนี่ยแผลที่คอ นะคะ เดี๋ยวแม่คงจะต้องจัดการล้างแผลนะคะ ชอบเกาจังเลย ทุกคนเห็นหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวคงจะต้องไถนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของแม่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีเนี่ยค่ะ ที่ล้างแผล แล้วก็มีเสื้อผ้าที่ต้องให้ใส่นะคะ เนี่ยค่ะ มีเสื้อผ้านะคะ ที่จะต้องให้ใส่ เนาะ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาลูกมา หายายมา ยายทำแผลให้นะ
อ๋อ
ค่ะ นี่แม่ก็จัดการไถแล้วนะคะ น้องก็จะกลัวนิดนึงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ไถแล้วนะคะ แล้วก็ที่คอ เดี๋ยวแม่จะให้ดูที่คอนะคะ โอ้ย ยายดูคอก่อนครับลูก นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะทายาให้ทุกคนดูนะคะ เขาดิ้นค่ะ ดิ้น ดิ้นค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่จะต้องทายาให้เขาแล้วนะคะ แสบหน่อยนะลูก แสบมากนะคะ เพราะว่า ต้องฆ่าเชื้อนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ เนี่ย แม่ก็ต้องถู โอ้เจ็บอ่ะลูกเหรอ อดทนนะลูก ไปหาหมอหมอก็ทำเหมือนยายนี่แหละ แต่ตอนนี้ยายไม่มีตังค์นะ ยายต้องเอาตังค์ไปรักษาพี่ตีห้าเขานะลูก นะลูกนะ พี่ตีห้ารอผ่าตัดอยู่นะลูก อะไรที่ยายทำได้หนูก็ต้องอดทนไปก่อนลูก ทูนหัวของยาย เดี๋ยวเอาที่คอต่อนะคะ เดี๋ยวทุกคน นิดเดียวลูก ทนหน่อยลูกนะ เดี๋ยวถ้ามันดีขึ้นยายก็โอเค ถ้ามันไม่ดีขึ้นเดี๋ยวยายพาไปฉีดยาเข็มหนึ่งลูก อ๋อ คนดีของยายจ๋าลูก เดี๋ยวแม่จะจับดูที่คอนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่หรือเปล่า มาดูกันนะลุ้นพร้อมแม่นี่แหละค่ะ ว่าน้องจะยอมหรือเปล่าที่คอนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องจับหนังคอนะคะ ไม่งั้นไม่อยู่ ให้ยายทำให้ลูก อ๋อ เจ็บนิดนึงลูก โถ ยายสงสารสุดหัวใจเลยลูก ต้องแรงนะทุกคน ไม่ใช่แบบทำไมแม่ใจร้าย ต้องถูให้เห็นเนื้อหนัง ปล่อยน้องไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน จะบอกทำไมยายทำแรงจังเลย ไม่แรงไม่ได้ค่ะ โอ้เจ็บอ่ะลูก โอ้ยายขอโทษลูก ยายขอโทษ หมอก็ต้องทำเหมือนที่ยายทำเนี่ยแหละลูก เดี๋ยวยายถ่ายขนอีกหน่อยนึง ตรงนี้เขาจะเจ็บมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเจ็บมากเลย เดี๋ยวเราต้องค่ะ โอ้โหน้ำตาไหลเลย ไม่เป็นไรลูก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวยายจะเสร็จแล้วนะ ยายสัญญายายไม่ทำลูกเจ็บหรอกค่ะ เออ ไม่ทำยายนะลูก ยายรักหลานนะ เออ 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 นิดเดียวลูก คงแสบ โอ้ โอ้ ให้ยายดูสิ โอ้ ทูนหัวของยาย คงแสบด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ขอตัวเอาพัดลมเป่าก่อนนะคะ เพราะมันจะแสบมาก
อื้อหืออย่างนี้
แม่ต้องใส่เสื้อให้เขานะคะ ต้องใส่เสื้อให้เขาแล้วก็เนี่ยค่ะ ไม่อย่างนั้นเขาจะเลียคอ เนี่ยค่ะ ต้องใส่เสื้อแล้วก็ปิดคออย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่คือประสบการณ์ของแม่นะคะ คือเราใส่คอล่าไม่ได้ คอล่ามันก็จะไปกระแทกบริเวณแผลนะคะ จะพันผ้าน้องก็จะทำจะตะกุยตะกายอะไรของเขาเนี่ยค่ะ แต่อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่แม่ได้ทดลองมาแล้วกับเจ้าชัชชาแล้วก็ใครๆก็ดีนะคะ ที่เคยเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ แม่มาบอกเล่าประสบการณ์นะคะ ถึงการทำให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ว่าแม่ทำแบบไหน โอเค ขอบคุณค่ะ